พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ Facebook ของผมก็สามารถใช้การเป็นปกติแล้ว วันนี้จะพูดในหัวข้อสนับสนุนความคิดนักวิชาการเกษตรศาสตร์ สอนลูกอย่าเผลอคิดว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นอันขาด และหัวข้อที่สอง วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เตรียมตัวพร้อมติดคุกในวันครบ สิบเก้า ปี รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ข้อความนี้นะครับที่ท่านอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ โพสต์ข้อความนี้นะครับ ของคำว่าคนดี ซึ่งก็เป็นที่ สนใจของพี่น้องประชาชนกันไปทั่ว ผมเองต้องยอมรับความเป็นจริงผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว กับท่านอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด แต่ผมชอบคำว่า อย่าเผลอสอนลูก คิดว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นอันขาด โดยท่านอาจารย์เดชรัตน์นี่นะครับ บอกว่าคนดีมีอันตราย อย่างยิ่งสองประการสำหรับตัวเองและคนอื่น ประการแรก เมื่อไรก็ตามที่เราเผลอคิดว่าเราเป็นคนดี เรามักจะมีอคติลำเอียงเข้าข้างความคิด ของตัวเราเอง เราจะคิดว่า ความคิดของเรานั่นดีนั่นถูก แล้วเราฟังคนอื่นน้อยลง เพราะแทนที่เราจะคิดว่านั่นเป็นความคิดของเราเฉยๆ เรากลับเผลอเผลอคิดว่านั่นเป็นความคิดของคนดี มันจึง น่าจะถูกต้องกว่าความคิดของคนทั่วๆไป ประการที่สอง คำว่าคนดีมักนำไปสู่การมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นๆลูกก็ถามว่า อย่างไรนะครับ ลูกก็ งงเนี่ยนะครับพ่ออธิบายต่อว่าเอาง่ายๆหนูลองตัดคำว่าคนดีออกจากประโยคที่ว่า คนดีที่บริหารประเทศไม่ค่อยเป็น ดูสิมันจะเหลือ แค่คำว่าคนที่บริหารประเทศไม่ค่อยเป็น เฉยๆแล้วเป็นไงล่ะลูก เออมันดูแย่ไม่แพ้คนโกงเลยเนี่ยลูกก็ตอบ ใช่แล้วตรงประเด็นมันแย่ไม่แพ้กัน แต่มันดูดีขึ้นเลยเมื่อเติมคำว่าคนดีเข้ามา แล้วจริงๆมันดีหรือแย่เนี่ยลูกก็ถามต่อ แล้วคนดีจริงๆที่พบว่าตัวเขาเองบริหารประเทศไม่เป็นเขาควรทำอย่างไรล่ะลูก ผมถามบ้าง ลูกก็บอกว่าถ้าเขาเป็นดีจริงเขาควรลาออกแล้วให้คนอื่นบริหารประเทศแทน ถูกต้องแล้วลูกคำว่าคนดีที่บริหารประเทศไม่เป็น ไม่มีอยู่จริงหรอกลูกเพราะถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาจะไม่อยู่สร้างภาระให้กับประเทศหรอกจารย์นี่นะครับท่านอาจารย์ก็ตอบ เพราะฉะนั้นพ่อขอเตือนลูกๆว่าขอให้ลูกตั้งใจทำสิ่งที่ดี แต่ลูกอย่าได้เผลอคิดว่าตนเองเป็นคนดีหรืออยากเป็นคนดีเป็นอันขาด เพราะคุณประโยชน์อันแท้จริงอยู่ที่คำว่าความดีไม่ใช่คนดี และท่านก็ปลอโพสต์นี้สะท้อนความคิดของครอบครัวเท่านั้น ไม่กล่าวก้าวล่วงหรือพาดพิงผู้อื่น ที่คิดว่าตนเป็นคนดีเพราะเขาอาจมีเหตุผลอื่นที่แตกต่างไปจากเรา นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงและสอดคล้อง กับประเทศไทยมากที่สุด เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวาทกรรมของคนดีนั้น มันได้ทำลายประเทศไทยกันมามาก คนดีที่ไม่ดี เพียงแต่อุปโลกยกยอปอปั้นกันเอง ว่าเป็นคนดี แล้วก็ขณะเดียวกันก็ประณามอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นคนชั่ว เป็นคนเลว เพราะฉะนั้นภารกิจของคนดีคือการกำจัดคนชั่ว ทั้งที่ตัวเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่า ตัวเองดีเพราะอะไร และอีกฝ่ายหนึ่งชั่วเพราะอะไร แต่เพราะว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนดี คนที่อยู่ตรงกันข้ามกับตัวเองก็เป็นคนชั่ว ซึ่งเป็นทัศนคติที่อันตรายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าทุกครอบครัว ของประเทศไทยได้มีแนวความคิด อย่างท่านอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิด ผมเชื่อว่า เราจะได้บุคลากรของชาติ นะครับที่มีความตรงไปตรงมา ไม่ได้อยู่กับวาทกรรมที่ทำลายล้าง เหมือนกับคำว่าขวาพิฆาตซ้าย หรือเนี่ยนะครับฝ่ายปฏิปักษ์เป็นคนชั่วเป็นคนเลวจะต้องถูกกำจัดให้สิ้นซาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่เป็นคนดีจริงๆนั้น ผมเชื่อเหมือนท่านอาจารย์เชื่อว่าเขาจะไม่อยู่ให้เป็นภาระของประเทศ เพราะฉะนั้นมาตรฐานแห่งความเป็นคนดีที่แท้จริงนั้น จะต้องรู้ตัวเอง ว่าตัวเองเป็นภาระของชาติ นะครับจะสร้างความหายนะให้เกิดขึ้นกับชาติหรือไม่ แต่ไม่ใช่เป็นคนดีเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดี เพราะตัวเองไปประณามคนอื่นว่าเป็นคนชั่ว ตัวเองก็เลยเป็นคนดีเหมือนไปชี้หน้าคนอื่นว่าเลวคนอื่นว่าชั่ว แล้วก็ชี้กลับมาที่ตัวเองบอกว่าข้าพเจ้า เป็นคนดีทั้งที่ไม่เคยทำความดีอะไร ผลเนี่ยนะครับจากการเป็นคนดีอย่างเดียวเพราะไปชี้หน้าคนอื่น ว่าเป็นคนชั่วเป็นคนเลว นี่นี่นะครับทัศนคติอันเนี้ยครับ ที่ครอบงำ สังคมไทยมายาวนาน จนกระทั่งทำให้ประชาชนนั้น ได้สิ้น ในการใช้ที่ในการใช้เหตุผล ในการที่จะวิเคราะห์ทุกเรื่องอย่างตรงไปตรงมา เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับความต่ำทรามทางมาตรฐานทางจริยธรรมคุณธรรม ขัดต่อหลักธรรมาภิบาล ไม่มีนิติรัฐนิติธรรมนั้น มันได้ถูกวาทกรรมคุ้มครอง คือคำว่าคนดีเท่านั้น ทั้งที่จริงไม่ได้รับการแก้ไข รอวันเวลาที่มันจะประทุมันระเบิดออกมาจากภายในใจของแต่ละคน ผมไม่ต้องการให้บ้านเมืองอยู่ในสภาพการอย่างนี้ขึ้นมาอีก บทเรียน หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อย่างหนึ่งก็คือการสร้างความชิงชัง อันเป็นผลจากการใส่ร้าย นำพาไปสู่การฆ่าอย่างอำมหิตโหดเหี้ยม เพราะว่าการปลุกระดม ไม่ว่าจะเป็นวิทยุยานเกราะ หรือการปลุกระดมของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มนวพล ที่บอกว่านักศึกษาที่ชุมนุมในธรรมศาสตร์ เป็นคนยวน นะครับเพราะว่า ใส่เกงยีนเสื้อยืดผมยาวรองเท้ายางสะพายย่าม กินเนื้อหมาในธรรมศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดเมื่อมีการแต่งภาพการแสดงละครล้อเลียน กรณีที่พนักงานการไฟฟ้าสองคน ที่ไปติดโปสเตอร์ต่อต้านการกลับมา ของเผด็จการทรราช กลับถูกเนี่ยนะครับฆ่าอย่างอำมหิตโหดเหี้ยมด้วยการจับผูก แขวนคอตาย นักศึกษาในธรรมศาสตร์ก็แสดงละครล้อเลียน และก็มีการไปแต่ง ฟิล์มนะครับ ให้ให้หน้าตาของผู้แสดงเหมือนกับองค์รัชทายาท เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นการปฏิบัติการ ไอ โอ ที่เลวทรามที่สุด ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็เพิ่มว่า คนที่ชุมนุมอยู่ในธรรมศาสตร์นั้นล้มสถาบัน เป็นคนเลวเป็นคนชั่ว เป็นคนยวนไม่ได้เป็นคนไทย ทั้งที่เป็นนักศึกษาเป็นลูกหลานของประชาชน เคยเป็นวีรบุรุษในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผ่านไปสามปีกลายเป็นคนยวน กลายเป็นคนล้มสถาบันทั้งที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วีรชนกว่า เจ็ดสิบ ชีวิตได้รับพระราชทานเพลิงศพที่ท้องสนามหลวง และต่อมามีการดำเนินการจัดสร้างอนุสาวรีย์วีรชน ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แม้ว่าจะต้องทิ้งห่างไป ท้ายที่สุดก็ได้เป็นอนุสรณ์สถาน นะครับในเวลาต่อมาหลังจากนั้นกว่า สามสิบ ปีก็ตาม กระแสการสร้างความชิงชังให้เกิดขึ้นนั้น เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ทำให้คนมันไร้เหตุผล การจับนักศึกษาเนี่ยนะครับและก็รุมทุบตี และก็จับไปแขวนคอที่ต้นมะขาม เอารองเท้าแตะยัดปาก และขณะที่เอาเก้าอี้ฟาด บนร่างเนี่ยครับที่ถูกแขวนคอนั้น รอบข้างก็ปรบมือชัยโยโห่ร้อง วันนั้นเนี่ยนะครับคนไทยจำนวนหนึ่งสิ้นความเป็นมนุษย์ บางคนเนี่ยนะครับถูกซ้อมยังไม่ตาย ได้วางร่างลงที่ถนน รอบสนามหลวง เอายางรถยนต์นะครับมาทับร่างและก็เผาทั้งเป็น ก็เป็นผลมาจากการสร้างความชิงชัง ว่า คนที่ตัวเองฆ่านั้นคนที่ตัวเองจับแขวนคอ คนที่ตัวเองจับเผาทั้งเป็นนั้นเขาเป็นคนชั่ว เป็นคนเลว เป็นคนล้มสถาบัน เป็นคนยวนไม่ได้เป็นคนไทย และก็อธิบายว่าพูดไทยไม่ได้ใครถูกแขวนคอเนี่ยมันพูดภาษาอะไรกันไม่ได้อยู่แล้ว ทำร้ายทุบตีเขาก็ พูดไม่ได้กันอยู่แล้วและท้ายที่สุดก็จับเผาทั้งเป็น และคนที่เผาทั้งเป็นนั้นไม่ได้มีความรู้สึกนะ ว่านั่นเป็นการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ชัยโยโห่ร้องหัวเราะเริงร่าด้วยความสะใจ บ้านเมืองเรามันไปสร้างความชิงชังกันเกิดขึ้นอย่างนี้กันมาแล้ว เพราะคนกลุ่มหนึ่งคิดว่าตัวเองถูกต้อง กล่าวหาว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งกระทำความผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเห็นว่า คำสอนของท่านอาจารย์เด็ดรักสุขกำเนิดนั้น มันสอดคล้องกับความจริงของประเทศไทยมากที่สุด คือคนเราจะดีก็ต้องทำดี ไม่ใช่ดีเพราะไปชี้หน้าคนอื่นว่าเป็นคนชั่ว เป็นคนเลวทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยทำความดีอะไรเลย แต่สถาปนาตัวเองว่าเป็นคนดี และก็ประนามหยามเหยียดคนอื่นว่าเป็นคนชั่ว และตัวเองมีภารกิจคือกำจัดคนชั่ว เพราะตัวเองเป็นคนดี ผมจึงชอบใจคำว่า ลูกอย่าเผลอคิดว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นอันขาด เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างเสมอว่า จงเป็นผู้เสียสละแต่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียสละ เพราะถ้าวันหนึ่งตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียสละ ก็จะมองคนอื่นว่าเป็นคนเลวหมด ทำไมคนอื่นเขาไม่ทำอย่างนั้นทำไมคนอื่นไม่เหนื่อยเหมือนกับตัว นะครับ คือคิดว่าคนอื่นเขาเป็นเทวดา นะครับใครไม่ทำเหมือนกับตัว หรือใครไม่ตอบ สนองตนเองนี่นะครับก็กลายเป็นคนที่ไม่เสียสละ ท้ายที่สุดเนี่ยตัวนะครับตัวเองกลายเป็นผู้เสียสละและก็บ้าคนเดียว เพราะตัวเองมองคนอื่นเป็นคนผิดเป็นคนชั่วกันไปหมด เพราะฉะนั้น เมื่อเวลาที่มีการรับขวัญเนี่ยนะครับ ที่มหาลัยรามคำแหงที่เรียกว่าเพื่อนใหม่นั้น เมื่อเวลาที่ผมมีโอกาสพูด นะครับให้กับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ได้รับฟังทุกครั้งผมจะสอนบทนี้ว่า จงเป็นผู้เสียสละแต่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียสละ เพราะ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียสละ ตัวเองจะอยู่ในโลกแห่งความโดดเดี่ยว และทุกคนก็จะกลายเป็นคนชั่วทั้งหมด และตัวเองก็จะกลายเป็นคนดีคนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อท่านอาจารย์เดชรัตน์ ท่านได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมานั้นผมเองก็เห็นด้วยว่า เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุด นะครับและผมเชื่อว่า หัวข้อที่ท่านอาจารย์ได้เขียนลงไปนั้น จะกระตุ้นเตือนสังคม จอมปลอมนี้นะครับให้ได้ตระหนักถึงความเป็นจริง ว่าเราควรจะสอนลูกให้อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่สอนลูกให้เป็นเทวดา และขณะเดียวกันมองคนอื่นว่าเป็นคนผิดเป็นคนชั่วเป็นคนเลวหมด ทั้งที่เราไม่ได้สอนลูกเนี่ยนะครับให้ทำความดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักคิดก็คือสอนให้ทำความดี แต่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนดีและไปมองคนอื่นว่าเป็นคนชั่ว หัวข้อที่สองครับวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันครบรอบการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับธงเขียว ซึ่งสสรได้นำสีประจำพระองค์ของรัชกาลที่เจ็ด เป็นธงนำ ในการรณรงค์ ของคำว่ามีสิทธิ์มีเสียงมีส่วน ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ก็ใช้ได้เพียงแค่ นะครับเก้าปีเท่านั้นไม่ครบสิบปี วันนี้ก็ครบรอบสิบเก้าปีของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็เป็นวันที่ ศาลได้นัดหมายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนที่ ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมานั้น ผมก็พอที่จะคาดเดากันได้ ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร นั่นก็คือเนี่ยนะครับต้องรู้ตัว และก็เตรียมความพร้อม ที่จะต้องเดินเข้าไปสู่ในเรือนจำ ถามว่าเตรียมความพร้อมอย่างไร นะครับวันนี้ก็ตัดผม นะครับต้องไปตัดผมให้สั้น เพราะว่าไม่ต้องใช้หวีอีกแล้ว และก็ขณะเดียวกันก็เตรียมเครื่องใช้นั่นก็คือกางเกงขาสั้น เสื้อยืด สีฟ้านะครับสีน้ำทะเลเพราะว่า จะสามารถเนี่ยนะครับไปพบพี่น้องเวลาที่มาเยี่ยมได้ นะครับเพราะว่าในเรือนจำก็ให้เฉพาะ สีเหลืองสีฟ้าเท่านั้น ในการที่จะใส่เข้ามาพบประชาชนเวลาที่เขามาเยี่ยม เวลามาเรือนจำ ประทานโทษเวลาที่มาศาล ก็ต้องใส่ชุดนักโทษ อายุไม่ถึงหกสิบก็ต้องถูกตีตรวน นี่ก็เป็น สิ่งที่คนที่ติดคุกมาอย่างผมมาสองรอบ ก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าจะต้องเตรียมตัว นะครับเสื้อเตรียมตัวแล้วนะครับกางเกงขาสั้น ที่ต้องแห้งเร็วกางเกงชั้นใน ที่เหลือก็เป็นเครื่องใช้นะครับสบู่เป็นก้อน จะเป็นนกแก้วหรือมาดามเฮง ยาสระผมยาสีฟัน นะครับหรือว่าเครื่องใช้อื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีความจำเป็น เพราะว่า ติดคุกมาแล้วสองรอบ ก็ต้องรู้เช่นเดียวกันว่าเราควรจะเตรียมความพร้อมกันอย่างไร วันพรุ่งนี้ผมก็ได้มอบหมายให้กับทนายความ นะครับไปยื่นเพื่อที่จะมีการ เปิดพิสูจน์ ซีดีที่ทาง อัยการได้นำมายื่นให้กับศาล เพราะว่าตลอดระยะเวลาสิบปีของการขึ้นศาลนั้น ผมเจอเทป วี ซี ดี ตัดต่อ ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ในหลายคดี เจอเนี่ยนะครับการตั้งคำถามอันเป็นเท็จการกู่ข่าว บางเรื่อง ซึ่งเนี่ยนะครับ เราเวลานั่งในข้อพยานเนี่ย เราไม่มีโอกาสจะไปพิสูจน์ บางกรณีพักเที่ยงผมไปพิสูจน์ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ได้มีนะครับทนายความได้สอบ ได้ถามผม ในขณะที่ไต่ผมอยู่นั้น ในกรณีคดี หนึ่งนี่นะครับ แต่เอ่ยพี่น้องก็ทราบเป็นอย่างดี ว่า ถามผมว่าเคยทราบไหม ว่า โจทก์ในคดีนี้เคยเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปร เคยเขียนตำรา ให้กับโรงเรียนนายร้อยจปร และได้ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ คำถามแบบนี้ครับ เราเองเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะรับรู้ได้ ผมก็ตอบในขั้นต้นว่าผมไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้เป็นนักเรียนนายร้อยจปร แต่ทันทีที่พักเที่ยง ผมเองก็มีพรรคพวกในโรงเรียนนายร้อยจปรในขณะนั้น ได้ร้องขอเขาไปรื้อค้นไปตรวจสอบ ภายในชั่วโมงนี้ได้ว่ามีตำราดังกล่าวจริงหรือไม่ และก็พบความจริงเนี่ยนะครับเขาก็แจ้งยืนยันว่าไม่เคยมีตำราเล่ม ดังกล่าวที่ถูกหยิบยกมากล่าวอ้างกลางศาล แม้แต่เพียงเล่มเดียว ผมขึ้นศาลภาคบ่าย ผมก็บอกว่า ผมตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าไม่มีหนังสือดังกล่าวแม้แต่เพียงเล่มเดียว ทนายหน้าซีดและก็เงียบและก็ไปถามเรื่องอื่นต่อเห็นไหมครับ แม้กระทั่งเทปหลายกรณีที่มีการ ตัดต่อเพราะว่าการเปิดในศาลถ้าเราไม่ได้ใช้ความจำ อย่างดีแล้วนี่นะครับ ก็พร้อมถูกโกหกกลางศาล เพราะการพิจารณานั้นเนี่ยนะครับเป็นการพิจารณาซึ่งหน้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้นตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาผม เจอบทเรียนแบบนี้หลายครั้งมาก นะครับบางทีภาพวีดิทัศน์เนี่ยนะครับเปิดมาก็เห็นว่ามีการตัดต่อ เพราะว่าเรานำสืบในคดีอื่นๆหรือว่าเปิดย้อนหรือมาใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็จำกันได้แต่ว่ามาตัดต่อ ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการ อย่างที่ผมอยู่นั่นเนี่ยนะครับก็เสร็จกลางศาล สิ่งเหล่านี้ครับเจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไม่รู้จักจบสิ้น เพราะฉะนั้นก็จึงหารือกับทีมทนายความซึ่งเดิมเนี่ยนะครับ ผมเองก็ได้ เรียนกับศาลว่า ข้อความต่างๆที่ถูกหยิบยกขึ้นมานั้น นะครับ ต้องเข้าใจว่าผมถูกข้อกล่าวหา เป็นจำเลยในคดีก่อการร้าย ซึ่งก็ไม่ต้องมาว่าผมว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเพราะว่าทั้งกปปสและพันธมิตรก็ถูกคดีก่อการร้ายเหมือนกัน นะครับไม่มีใครดีกว่าใครแต่พวกผมโชคร้าย ก็ขึ้นศาลมาหกปีแล้วกปปสจากอัยการ มาถึงศาลไม่ได้กว่าสองปีแล้ว พันธมิตรเนี่ยนะครับ แปดปีคดีเพิ่งจะเริ่มต้น ไม่ต้องทวงถามว่าความยุติธรรม หรือว่าสองมาตรฐานคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเขาส่ง วี ซี ดี เพิ่มเติมมาก็ได้เรียนกับศาล นะครับโดยฝ่ายกฎหมายก็ให้ขอคัด ซึ่งศาลก็ให้คัดซึ่ง นะครับ จะต้องนำไปสู่การคัดทุก วี ซี ดี ที่ถูกหยิบยกเข้ามาเพราะบางครั้งเนี่ย ไปตัดเป็นข้อความและก็พ่วงความเห็นเข้าไป ความเห็นของผู้ที่ร้องไปถอนประกัน อยู่ในคำร้องในจำนวนสามสิบสองหน้า นะครับทั้งหมดก็อยู่ที่ศาลว่า หลังจากมีการส่ง ซีดีมาและโดยที่พวกผมขอตรวจสอบและศาลยินยอมให้มีการตรวจสอบนั้นเนี่ย จะนำพาไปสู่การไต่ นะครับเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันหรือไม่ นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับ ผลลัพธ์ลงท้ายจะเป็นอย่างไรก็ตาม ผมไม่มีปัญหา เมื่อนะครับวันสองวันที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ กับโพสต์ทูเดย์ซึ่งเขาก็จะไปลงในวันจันทร์ ถามว่าเตรียมตัวในวันที่สิบเอ็ดไว้อย่างไรผมบอกว่า พร้อมทุกกรณี เขาก็ให้วิเคราะห์ผมก็บอกว่าการติดคุกและไม่ติดคุก มีดีมีเสียคนละอย่างแน่นอน ข้อแรกก็คือว่าการไปติดคุกหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นการปิดปากผมไปได้ ผมก็บอกว่า ประเทศนี้ไม่ใช่มีผมคนเดียวที่พูดได้ สองตลอดระยะเวลาสิบปี ที่ผ่านมาได้พูดเรื่องต่างๆเป็นจำนวนมาก และโลกสื่อสารไร้พรมแดนสามารถมารื้อดูได้ ตลอดระยะเวลากันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับ การขังคุกและปิดปากผมนั้น ไม่ได้มีความหมายใด แต่ว่าจะช่วยให้พี่น้องประชาชน ได้เกิดความตื่นตัว ว่าบ้านเมืองของเราก็ยังอยู่ในสภาพการอย่างนี้ แม้ว่าการหยิบยกเรื่องราวใดๆอันเป็นสาเหตุของการขังก็ตาม ซึ่งผมเองก็สามารถพิสูจน์ได้ทุกเรื่องราว และผมเองก็ไม่ได้มีความวิตกกังวล ว่าตัวเองจะต้องถูกขัง เพราะภายใต้บรรยากาศของประเทศที่เป็นแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นมาได้ แต่ว่ามันจะได้รับการตอกย้ำ นะครับทางจิตใจของประชาชน เพราะฉะนั้นการ ถูกขังคุกก็ถือว่าเป็นการต่อสู้อย่างหนึ่ง แต่พี่น้องประชาชน บางคนก็มีความรู้สึกว่า เข้าไปติดคุกเนี่ยนะครับอาจจะถูกตามไปฆ่าถึงในคุก ผมก็บอกกับพี่น้องว่าอย่าได้วิตก ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริง นะครับยิ่งจะเป็นชนวน นะครับของพี่น้องประชาชน เพราะผมประกาศชัดอยู่แล้วว่า บนหนทางแห่งการต่อสู้นี้ตลอดนับสิบปีที่ผ่านมา มันมีทางเลือกสองทางเท่านั้นเอง คือไม่ตายก็ติดคุก ถ้าไปตายในคุกก็แสดงว่า two in one นะครับไม่ได้ นอกเหนือจากความคิดเดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับอยู่อยู่นอกคุกก็มีเสรีภาพ นะครับได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชน อยู่ในคุกก็ได้พบกับพี่น้องประชาชน แต่อีกบริบทหนึ่ง นะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ถือว่าพูดมามากพอแล้ว พูดมาเยอะนะครับพูดกันทุกวัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Live หรือจะเป็นการจัดรายการ จะผ่านทาง YouTube หรือผ่านทางโทรทัศน์หรือการสัมภาษณ์สื่อสารมวลชนก็ตามนั้น สิบปีนี้ผมเชื่อว่าพูดเกือบครบทุกอย่างแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น จึงไม่ได้เป็นปัญหาว่า เป็นการปิดปากเพราะว่า ได้พูดมามากพอแล้ว นะครับที่ประชาชนสามารถที่จะดูย้อนหลังหรือจะใช้ความทรงจำ กันได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีความรู้สึก เพราะฉะนั้นการติดคุกนั้นเนี่ยนะครับ พวกผมเองก็มีความรู้สึกกันเพียงแค่ว่า เป็นการเปลี่ยนที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้น นะครับไม่ว่าจะ มีอิสรภาพออกมาวันไหน นะครับหรือบางคนอาจจะคิดว่าจะเป็นร่างไร้วิญญาณก็ ไม่ได้แตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกกับพี่น้องว่า ขอบคุณทุกความห่วงใย แต่นี่คือประเทศไทย นะครับที่เราพยายามจะต่อสู้มาตลอดระยะเวลา คือการใช้หลักนิติรัฐนิติธรรม อย่างที่ผมได้เรียนเนี่ยนะครับผ่านสื่อมวลชนที่หน้าศาลว่า ถ้าเป็นการยุยงปลุกปั่นโดยเอามาตั้งแต่ปีห้าแปดถึงปีห้าเก้าเนี่ย เป็นการยุยงปลุกปั่นจนเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองในราชอาณาจักรถามว่ามีความวุ่นวายอะไรบ้าง การดูหมิ่นนะครับหรือหมิ่นประมาทผู้ใด ผู้นั้นก็สามารถใช้สิทธิดำเนินคดีผมได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความจริงเงื่อนไขเหล่านี้ ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น และขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอม นะครับถูกนำมาส่งให้กับศาลฟ้องศาล เพื่อที่จะกำหนดเงื่อนไขอย่างเดียวกัน บ้านเมืองเรามันอยู่ในสภาพการอย่างนี้ว่า พวกเองผิดพวกข้านั้นถูก พวกข้านั้นทำอะไรก็ได้ พวกเองทำอะไรก็ไม่ได้ นะครับพวกเองเป็นศัตรูข้าเองนี่ชั่วมาตั้งแต่เกิด ข้านี่ก็ดีมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นข้าเป็นคนดีข้าจึงมีสิทธิ์จัดการกับเองเพราะเองเป็นคนชั่ว เนี่ยมันอยู่ในสภาพการกันแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่หลบลี้หนีไปไหน ขอตายในประเทศไทยนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิด นะครับและก็มีความพร้อมโดยไม่ไหวหวั่น เพียงแต่ว่า นะครับ จะขังผมทั้งทีนั้น ควรจะใช้เหตุผลแห่งความถูกต้อง และต้องอำนวยซึ่งความยุติธรรม อย่าไปพิพากษาก่อน ที่จะมีการ นะครับ ฟังข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่องราว มันเหมือนกับว่า คนที่มีความเห็นต่างไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อเท็จจริง หลายเรื่องไม่ควรที่จะถูกหยิบยกมากล่าวหากันเสียด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อ มีการกำหนดกันไว้อย่างนี้ นะครับในบ้านเมืองที่มีสภาพเป็นอย่างนี้ ผมเคารพในดุลพินิจของศาล และตลอดระยะเวลาก็ปฏิบัติอย่างนี้มาโดยตลอด ผมก็วาดหวังว่า ศาลสถิตยุติธรรมนั้นจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของประชาชนได้ หลายครั้งหลายคดีนี่ครับไม่ว่าชนะหรือแพ้ ผมจะแทบไม่แสดงความคิดเห็น ชนะได้ก็แพ้ได้ไม่รู้วันใดวันหนึ่ง แต่ว่าเมื่อศาลวินิจฉัยก็จบ เพียงแต่ว่า ถ้ามันถูกขังโดยไม่มีสิทธิ์จะต่อสู้เลยนั้น มันก็ดูอะไรกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ได้เป็นปัญหาของการติดคุกเพราะว่าเตรียมตัวเตรียมพร้อม วันที่สิบเอ็ดก็เตรียมเป้ใส่ของเครื่องใช้ครบ นะครับคือติดคุกก็สามารถใช้ชีวิตได้เลย ยังไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าความห่วงใย จากการร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกันมา ในช่วงสิบปีนี้นั้น มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ผมก็ยังเหมือนเดิม และก็มีจิตใจ มีความปรารถนา อยากให้บ้านเมืองเป็นประชาธิประชาธิปไตยที่ถูกต้องเหมือนเดิม นะครับก็เรียนกับพี่น้องว่า นะครับอย่าได้วิตก ท่านอยู่ข้างนอกท่านก็เดินหน้าต่อไป ผมอยู่ข้างใน ถ้า สิ้นอิสรภาพขังได้เฉพาะกายผมเท่านั้น ใจผมร่วมเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องตลอดไป แม้ว่าตัวไม่มีโอกาสก็ตาม เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณพี่น้องกันอีกครั้ง นะครับผมก็คงมีเวลาอีกสักสองวัน ในการที่จะได้จัดรายการ นะครับถ้าผลลัพธ์สุดท้ายมันเป็นเช่นนั้น แต่ทั้งหมดนั้นนะครับไม่ได้เป็นการตีตนไปก่อนไข้ แต่เพราะผมรู้ไง นะครับเพราะผมอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้มากว่าสิบปีแล้ว ขยับซ้ายขยับขวาเนี่ย ถ้าผมเองยังไม่เข้าใจ ก็ผมก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการประเมินการคาดการณ์ ทางการเมืองผมก็ฟันธงชั่ว ตั้งแต่ก่อนพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ ว่านายกคนต่อไปของประเทศไทยก็คือพลเอกประยุทธ์ และ ได้นายกเพราะการยึดอำนาจ วันนี้ก็เจกเช่นเดียวกันฟันธงเรื่องคนอื่นไปแล้ว ทำไมเนี่ยนะครับไม่คิดจะมาฟันธงเรื่องตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับว่าปลายทางสุดท้ายจะเป็นเช่นไร พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ